เฮ้ยพี่เข้ามาในบ้านผมได้ไงเนี่ย
อืม อืมก็เข้ามาทางประตูสิครับ
เฮ้ยพี่ตามที่ตกลงกันไว้ถ้ายังไม่ได้จดทะเบียนน่ะการซื้อขายถือเป็นโมฆะนะ
เฮ้ยได้ไงล่ะน้องตังค์พี่กระจายน้องไปแล้วข้าวของพี่ก็ย้ายมาหมดแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย พี่อุตส่าห์ย้ายโซฟาตัวนี้เนี่ยเบาะขนนกไนติงเกลจากประเทศอิตาลีเลยนะอีกอย่างนะนั่งแล้วแบบนุ่มคนเป็นลิศสีดวงนะยังไม่จี๊ดเลยไม่เชื่อน้องลองนั่งดูดิ
เฮ้ยจริงป่ะพี่
จริง
ขนนกไนติงเกล
เออ
นกอะไรอ่ะ
นกไนติงเกล
ไม่รู้จัก
อุ้ยไม่ต้องไปสนไม่ต้องแคร์มันนั่งนั่งลองนั่งดู
โอ้ เมื่อวานเพิ่งไปกินวัวมาสองตัวพี่
เออ
เช้ามานี่เลยลิซซี่กินเลย
โอ้โหเนี่ยอย่างนั้นต้อง
ขอลองได้ไหม
ได้นั่งเลยนั่งเลยเป็นไง
โอ้โหสุดยอด
เออใช่ไหม
โหนุ่มมากอะพี่
ใช่ใช่ใช่หืม
โหเนี่ยขึ้นมาถึงลำไส้เลยโหลิซซี่นี่จิ๊บจิ๊บ
ขนาด
เอ้ยพี่
อะไร
พี่อย่ามามั่ว
มั่วอะไร
ผมไม่ขายแล้วที่ดินเนี้ยผมจะเอาไปทำฟาร์มจระเข้แอฟริกา
อืม เฮ้ยได้ยังไงล่ะน้องพี่ก็อุตส่าห์ซื้อบ้านหลังเนี้ยเพื่อจะไปปลูกเรือนหอพี่ก็อุตส่าห์ให้แฟนเนี่ยมาวัดขอบเตียงแล้วกำลังเหมาะสมกับการทำเผ่าพันธุ์พี่เลยแหมแล้วอยู่ดีพี่ว่าจระเข้ของน้องอ่ะเอาไปฝากไว้ฟาร์มจระเข้สนามพานก่อนดีกว่า
สามพัน
อ๋อเหรอ
เฮ้ยพี่ไม่ได้ผมไม่ขาย
อืมอืม อืม
พี่เอาเงินพี่คืนไปเลยดีกว่าผม
อืม
ผมไม่ขายแล้วเนี่ยพี่เอาไปเลยเงินพี่
เฮ้ยไม่เอามาคงมาคืนอะไรกันตอนนี้ไม่เอา
เอาก็ผมไม่ขายแล้วผมอยากได้ที่คืน
เฮ้ยเอางี้เอาเป็นว่าน้องไปทำเรื่องโอนให้พี่ดีกว่าโอเคป่ะ
เฮ้ย
นะอืม
ผมไม่ขายได้ไหมอะพี่
ไม่ไม่เอ้ยแฟนพี่มาพอดีเลยพี่กำลังจะทำเผ่าพันธุ์ละ
ทำด้วย
กับเฮ้ยไม่ได้
เอาไม่ได้เหรอ
เราต้องทำกันสองคน
เฮ้ยไม่ขายพี่จระเข้ผมก็จะทำเผ่าพันธุ์เหมือนกัน
เอ้ยไม่เอาพี่จะทำนี่มาแล้วพี่จะทำเผ่าพันธุ์เดี๋ยวพี่อัดวีโอให้ดู
โอ้โห อย่าลืมนะอย่าลืม
เออเออเออโอเค
เหี้ยไฟโคตร
การซื้อขายบ้านและก็ที่ดินนะครับ กฎหมายกำหนดเอาไว้ว่าจะต้องทำหนังสือสัญญาให้ถูกต้องกันตามแบบ แล้วก็ต้องไปจดทะเบียนโอนกันที่สำนักงานที่ดินด้วยนะครับ ถ้าเกิดไม่ทำกันตามนี้เนี่ยสัญญาก็จะตกเป็นโมฆะครับ ตกเป็นโมฆะหมายความว่าผู้ซื้อจะเข้าไปอยู่ในบ้านก็ไม่ได้นะครับ ไม่ได้สิทธิ์อะไรเลย และผู้ขายก็ไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินค่าที่ดินด้วยนะครับ แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยการตกลงซื้อขายกันสองคนเนี่ยอาจจะไม่ถึงกับศูนย์เปล่าไปทีเดียว ถ้าเกิดว่าสองคนได้ตกลงกันไว้ชัดเจนแน่นอนแล้วว่าในอนาคตเนี่ยก็จะไปทำการจดทะเบียนกันให้เรียบร้อยให้ถูกต้อง แล้วก็จะมีการจ่ายเงินกันให้ครบตามสัญญา ถ้าเกิดตกลงกันอย่างนี้ชัดเจนแล้วเนี่ยก็จะเกิดเป็นสัญญาจะซื้อจะขายขึ้นมานะครับ แต่ว่าสัญญาจะซื้อจะขายเนี่ยถ้าเกิดจะบังคับกันได้เนี่ยก็อย่างอย่างน้อยจะต้องมีหลักฐานบางอย่างระหว่างกันนะครับ หลักฐานนั้นก็เช่นหนึ่งมี การทำเป็นหนังสือลายลักษณ์อักษรไว้ แล้วก็ลงลายมือชื่อทั้งสองฝ่ายเรียบร้อยถูกต้อง อย่างนี้ก็บังคับกันได้นะครับ หรือว่า สอง มีการจ่ายเงินแล้วบางส่วนชำระหนี้บางส่วน ไม่จำเป็นต้องชำระหนี้ครบทั้งหมดก็ได้นะครับ หรือว่า สาม มีการวางมัดจำเอาไว้บางส่วนนิดๆหน่อยๆ ถ้าเกิดมีหนึ่งในสามอย่างนี้อะไรก็ได้เนี่ยก็จะมีหลักฐานการเกิดขึ้นของสัญญาจะซื้อจะขาย แล้วก็สามารถบังคับได้นะครับ ผู้ซื้อก็จะสามารถบังคับให้ผู้ขายเนี่ยไปจดทะเบียนโอนให้เรียบร้อยในภายหลังได้ แต่ว่ายังไงก็ตามนะครับ ก่อนที่จะจดทะเบียนโอนให้เรียบร้อยเนี่ยผู้ซื้อก็ยังไม่ได้สิทธิ์ในบ้านนะครับ จะเข้ามาอยู่ไม่ได้นะครับ